มาถึงข่าวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับได้จับมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับจัดเสวนาพลังเด็กเปลี่ยนโลกนะครับชูเรื่องของจิตอาสาครับซึ่งขาดหายกันไปในยุคนี้นะครับ
ครับ
ได้ชูเรื่องนี้กันขึ้นมาอีกโดยศูนย์บริการวิชาการชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีภายใต้โครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการระดับจังหวัดอุบลนะครับ
ครับ
โดยการสนับสนุนของสสส.ลงพื้นที่จัดเวทีบันทึกเทปรายการโทรทัศน์ชื่อพลังเด็กเปลี่ยนโลกร่วมกับสื่อสร้างสุขนะครับ
ครับ
ตอนเยาวชนจิตอาสาที่ห้องประชุมโรงเรียนอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารครับโดยมีผู้เข้าร่วมเสวนาจากอปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.อ่างศิลาของอำเภอพิบูล
อา ครับ
อบต.เอือดใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่อบต.กองโพนอำเภอนาตาลอบต.หนองอ้มอำเภอทุ่งศรีอุดมกว่า
ครับ
50 คนนะครับมีนายกมลหอมกลิ่นเป็นผู้ดำเนินรายการ
ฮะ
โดยปลัดอบต.อ่างศิลาในนางประคองคำหนึ่งก็บอกว่าอบต.นี่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กเยาวชนมาตลอดนะมีการสนับสนุนงบประมาณสนับสนุนบุคลากรเพื่อเกิดการทำงานโดยเฉพาะประเด็นเรื่องจิตอาสาที่ผ่านมามีเด็กเยาวชนเข้าร่วมรณรงค์ยาเสพติดเดินขบวนที่ยาวมากเพื่อรับความร่วมมือจากเยาวชนเป็นอย่างดีนายกอบต.เอือดใหญ่นายคำจำปาทองก็บอกว่าในอดีตอบต.เอือดใหญ่นี่ก็สนับสนุนเรื่องของศูนย์กีฬาตำบลนะครับแล้วก็ได้ประสานจากศูนย์
ครับ
บริการวิชาการของราชภัฏเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงทำงานเครือข่ายด้านเด็กเยาวชน ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของจิตอาสาการทำธนาคารขยะของกลุ่มสภาเด็กนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีรองนายกหนองอ้มนะครับนายนิรันดร์คำโสภาก็พูดถึงปัญหาก็เหมือนกับที่อื่นๆก็คือเรื่องของคุณแม่วัยใสมาจากความไม่อบอุ่นของครอบครัวอบต.ก็เล็งความสำคัญเปิดพื้นที่ให้เด็กนะครับได้แข่งขันกีฬามีการอบรมจริยธรรมกิจกรรมดนตรีพี่สอนน้อง
ครับ
เยาวชนอยากรู้แข่งขันต่อปัญหาต่างๆนะครับโอ้แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนด้วยกันในการร่วมมือกันในการสานฝันให้พลังเด็กเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้นะครับ
ครับให้เด็กกล้าแสดงออกนี้ไม่ได้หมายรวมถึง
ครับ
Socialcam อะไรเนี้ยไม่มีไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ผม ไม่ใช่ฮะ
คนละอันใช่ไหมฮะ
คนละอันกัน
คนละอัน
อันนั้นคือกล้าบ้าบิน
<laughs>